เมื่อวันศุกร์ที่ 27 มิถุนายน 2568 สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือสจล.จัดงานวันลูกพระจอมปีการศึกษา 2568 ต้อนรับนักศึกษาใหม่กว่า 8,000 คน เข้าสู่รั้วพระจอมเกล้าลาดกระบัง งานนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด The Ocean Adventure โดยมีกิจกรรมตลอดทั้งวัน ตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นกิจกรรมรับน้องรถไฟ จากสถานีรถไฟกรุงเทพหรือหัวลำโพง มาที่ป้ายหยุดรถไฟพระจอมเกล้า จากนั้นเป็นกิจกรรมที่หอประชุมเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์วรบุญนาค เป็นการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ ปีการศึกษา 2568 และพิธีมอบเนคไทและเข็มพระมหามงกุฎจากอธิการบดี ผู้บริหารสถาบันและคณาจารย์ ให้กับน้องๆนักศึกษาชั้นปีที่ 1 จากทุกคณะทุกวิทยาลัย ส่วนช่วงบ่ายเป็นกิจกรรม First Step สร้างความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้อง ซึ่งเป็นการต้อนรับน้องๆด้วยความรักความผูกพัน และสร้างความประทับใจตั้งแต่ก้าวแรก เมื่อเข้าสู่รั้วพระจอมเกล้าลาดกระบังค่ะ เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2568 สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง จัดงานประชุมผู้ปกครองนักศึกษาสจล.ปีการศึกษา 2568 ณ หอประชุมใหญ่สถาบัน โดยมีรองศาสตราจารย์ดร.คมสัน มาลีศรีอธิการบดี พร้อมด้วยผู้บริหารสถาบัน เช่น รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์ รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรม รองอธิการบดีฝ่ายกายภาพและสิ่งแวดล้อม คณบดีผู้แทนของแต่ละคณะวิทยาลัย มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อชี้แจงนโยบายในด้านต่างๆของสถาบัน ให้ผู้ปกครองได้รับทราบ เช่น การส่งเสริมการเรียนการสอน ส่งเสริมด้านนวัตกรรม กิจกรรมต่างๆภายในสถาบัน การใช้ชีวิตและความปลอดภัย รวมถึงการอำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษา รวมทั้งได้ตอบคำถามและรับฟังความคิดเห็นของผู้ปกครอง เพื่อให้ผู้ปกครองได้เข้าใจ มีความสบายใจ ในการร่วมกันดูแลและพัฒนานักศึกษา ระหว่างที่ศึกษาอยู่ภายในสถาบันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2568 รองศาสตราจารย์ ดร.ยลพัฒน์ อารีรบ รักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักการเรียนรู้ตลอดชีวิต พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เป็นผู้แทนร่วมในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เพื่อการให้บริการห้องสมุด 4 แห่ง ได้แก่ หอสมุดแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สำนักหอสมุด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี สำนักหอสมุดกลาง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ และสำนักการเรียนรู้ตลอดชีวิตพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ความร่วมมือในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการแลกเปลี่ยนทรัพยากรสารสนเทศ หรือการเชื่อมโยงระบบห้องสมุดแล้ว ยังเป็นการรวมพลังของภาคการศึกษา ที่มุ่งสร้างสภาพแวดล้อมแห่งการเรียนรู้ที่เปิดกว้างเข้าถึงง่าย และส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตของคนทุกช่วงวัย ศูนย์พัฒนศึกษาวิศวกรรมศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สจล. เปิดรับสมัครโครงการเตรียมวิศวกรรมศาสตร์รุ่นที่ 3 รอบที่ 2 ประจำปี 2568 จำนวน 3 รายวิชาในรูปแบบออนไลน์ได้แก่ Physics 2 Fundamental Chemistry Engineering Mechanics โดยหลักสูตรปกติรับสมัครถึงวันที่ 2 กรกฎาคม 2568 และหลักสูตรนานาชาติ รับสมัครถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 สามารถสแกน QR Code เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ สำนักงานกิจการต่างประเทศ สจล. รับสมัครประกวด OIA KMITL Ambassador Contest 2025 เพื่อคัดเลือกนักศึกษาที่มีคุณสมบัติเหมาะสม ในการเป็นตัวแทนนักศึกษาของสถาบัน และเป็นทูตด้านวิเทศสัมพันธ์ ช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีสู่สายตาประชาคมโลก รับสมัครถึงวันที่ 6 กรกฎาคม 2568 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานกิจการต่างประเทศ OIA ชั้น 8 ตึกสำนักงานอธิการบดี หมายเลขโทรศัพท์ 023298000 ต่อ 2315 และ 3841 ศูนย์บริการทันตกรรม สจล. ให้บริการตรวจฟันและเอ็กซเรย์ OPG สำหรับน้องใหม่นักศึกษาชั้นปีที่ 1 ทุกคณะทุกวิทยาลัยของสจล. ในราคาพิเศษ 300 บาท ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 กรกฎาคม 2568 เว้นวันหยุดราชการ น้องๆที่สนใจสามารถสแกน QR Code เพื่อจองคิวนัดหมายได้เลยค่ะ สอบถามเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ 023298080 และ 0824066719